หรือสบายบือน้องสบายบือคือเก่า
มามาพี่สัตว์ชัยมานี่อู้เด็ดขนาด เราเลยไปหาปลามานะครับ ไปหาปลาแล้วก็ได้กุ้งฝอยมา ก้อยกุ้งฝอย กัดซะก็บอกพริกหน่อยมัน ลูกโดด คักปะยัง
ผม เขาว่าไง
ผู้บ่ไม่ผู้รับเรา มีผักเพียวพร้อมบ่ครับบ่าวเล็กผักเพียวแม่นนะครับผม พี่ชัดชัยนี่ผักเพียวงามๆบ่าวเล็กปลูกเอง ผักเพียวปลูกเองเด้อครับพี่ชัดชัย งามขนาดนะครับเป็นสวนเลยจนได้ตัดออก
เราไปส่งพี่สาวหันเกี่ยงตับ มันนำอะไร
ก็กินเลยมั้ง
ก็จำ สะระแหน่ผักตะกร้านี่ปลูกเองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแต่บักเขือกับบักถั่วซื้อตลาดเนาะค่ะ เสียงผักบ่เลย
แม่น Hello Hello สวัสดีครับ I from Thailand Look yummy มาแซ่บๆน้ำกันนะครับผม
เผ็ด
Hello สวัสดีครับ I from Thailand นะครับ My name is บ่าวเล็ก-พาแซ่บ
จนเป็นดอก
งามอีหลีบ่าวเล็กเห็นแล้วอยากนำเด้มาแซ่บๆน้ำกันพี่ชัดใจ ตัวนี้กับผักชีบ่าวเล็กปลูกเองนะครับผักชีลาว
จนเป็นดอก
นี่บักพริกพี่ชัดชัยนี่
สาเหตุตายเป็นเรื่อง
เป็นตาอันซ่อนนะครับผมบักพริกบ่าวเล็กปลูกเองนะครับนี่ อยู่ข้างนอกนะครับ หลังกำแพง
จะใส่เคยเห็นแล้ว
พี่ชัดชัยน่าจะเคยเห็นนะเนาะครับโอ้ยงามคักอีดีของผักแพรวกับยอดทั่วได้ใดนะครับยอดคักอีดียอดคักยอดเนี่ยก้อยกุ้งมานี่ก้อยกุ้งแซ่บๆตัวนี้เป็นก้อยกุ้งนะครับก้อยกุ้งฝอยสดๆเลย